ตำรวจสภ.เมืองสมุทรปราการนะครับนำนักเรียนช่างกลโรงเรียนเทคโนโลยีแห่งหนึ่งนะครับประกอบไปด้วยนายอดิศักดิ์หรือโก้อายุ 18 ปีนายอัธพลนะครับอายุ 18 ปีและนายเสกสรรนะครับอายุ 17 ปีผู้ต้องหาที่ร่วมกันพยายามฆ่าผู้อื่นที่ร่วมกันก่อเหตุนะครับฟันนิ้วนายจักรชัยนะครับนุรินตานนท์หรือน้องแบงค์อายุ 16 ปีจนนิ้วมือขาด 6 นิ้วไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่บริเวณซอยการประปาสมุทรปราการถนนสุขุมวิท โดยเป็นจุดที่ผู้ต้องหานะครับสารภาพว่าใช้อาวุธมีดกระหน่ำฟันนายแบงค์เพราะเข้าใจผิดนะครับว่าเป็นกลุ่มคู่อริที่ปาระเบิดปิงปองใส่ขณะที่พวกตนนะครับกำลังนั่งรถโดยสารประจำทางสาย 25 นอกจากนี้ทางตำรวจนะครับทราบชื่อและที่อยู่ของนักเรียนที่ร่วมกันก่อเหตุทั้งหมดแล้วพร้อมออกหมายเรียกให้มาพบหากไม่มานะครับจะขออนุมัติหมายจับต่อไปครับ
สร้างสรรค์งานข่าวโดย เป็นเอกสตูดิโอ บริการถ่ายวิดีโอ บันทึกเทปงานพิธีต่างๆ ถ่ายทอดสดผ่านเว็บไซต์ โดยทีมงานมืออาชีพ